ผมชื่อศุภลักษณ์ บัวโรยนะครับ ก็ทำธุรกิจชื่อกิจการคือวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจครับ ก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการแปรรูปกล้วยนะครับในจังหวัดสมุทรสงครามในรูปแบบต่างๆ เพื่อ สร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็สร้างอาชีพให้แก่เกษตรกร แล้วก็เป็นการเพิ่ม วัตถุดิบมูลค่าวัตถุดิบทางการเกษตรนะครับ ก็โดยสินค้าก็จะเป็นตั้งแต่ แปรรูปตั้งแต่หัวปีก็จะเป็นซุปหัวปี ขนมหัวปีอบกรอบ เครื่องดื่มกล้วยผงกล้วยแว่นกล้วยเส้นกล้วยอบ แล้วก็ จะเป็น ที่จะเข้าโครงการก็จะเป็นเรื่องของไซรัปกล้วยครับ แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็คือตัวเวสทั้งหมดเราก็ทำมาเป็นปุ๋ยนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือเดี๋ยวก็จะมาคุยถึงเรื่องไซรัปกล้วยนะครับ คือเดิมจริงๆแล้วเราเริ่มต้นมาจากเรา รวมกลุ่มกันก่อนจริงๆเรามีหน้าร้านเนาะแล้วเราก็ขายของเสร็จแล้วตอนหลังเราต้องการแบบว่าผลิต สินค้าให้มีมูลค่าคุณภาพมากขึ้นเอางี้ดีกว่าครับ ก็เลย มารวมตัวกันระหว่างชาวบ้านชุมชนที่นี่กับตัวเกษตรกร จริงๆแล้วเราเริ่มต้นจากเราอยากต้องการแปรรูป มูลค่าสินค้าทางการเกษตรในจังหวัดก่อนครับ โดยเราก็เลยไปดูว่าสินค้าไหนที่แบบมีเยอะๆแล้วแบบไม่มีมูลค่าบ้างอะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่า ก็เป็นกล้วยเนี่ยครับในจังหวัดสมุทรสงครามคือเป็นกล้วยปลูกแซม แล้วก็ลูกเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยก็ปลูกทิ้งปลูกว่างแล้วก็ไม่มีมูลค่า แต่ว่า กล้วยเป็น วัตถุดิบทางการเกษตรที่ออกผลตลอดปี และก็สามารถสร้างรายได้ตลอดปี เราก็เลยตัดสินใจเลือกกล้วย มาทำการแปรรูปครับแล้วก็เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัววัตถุดิบทางการเกษตร แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร แล้วก็ตัวกลุ่มเราด้วยครับ ถ้านอกจากหน้าร้านส่วนมากก็จะเป็น ฝากขายตามห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ออกงานกับหน่วยงานราชการ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นช่องทางณปัจจุบันที่เราทำค่อนข้างเยอะครับก็จะเป็นหน้าร้าน แบบออนไลน์นะครับก็จะเป็น เพจ Shopee Lazada อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือจะเป็น ตัวแทนจำหน่ายเข้ามารับสินค้าของเราแล้วก็ไปขายต่ออีกทีหนึ่ง
มีชื่อเพจที่พอจะ
ถ้าเพจขายของเลยก็จะเป็นเพจบ้านกล้วยอัมพวาครับวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจครับชื่อเพจแต่ว่า Shopee Lazada ก็สามารถค้นได้ครับวิสาหกิจชุมชนบ้านสบายใจหรือว่าเครื่องดื่มกล้วยผงดีปัสนะครับก็ส่วนมากขายออนไลน์ก็จะเป็นเรื่องของกล้วยผงเป็นหลักแต่ว่าหน้าร้านของบ้านกล้วยอัมพวาก็จะเป็นพวกผลไม้แปรรูปเป็นหลักอย่างเช่น กล้วยแว่นกล้วยเส้นกล้วยอบอะไรเงี้ยครับอาจารย์ โอเค คือเริ่มต้นจากก็คือตัวสินค้าที่เป็นประเด็นก็คือ แต่ก่อนเนี่ยเป็นเวสก็คือเป็น กล้วยที่เป็นกล้วยงอมนะครับเราก็เลยแบบว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็คือทิ้งไปเป็นไม่ว่าจะเป็นทำเป็นปุ๋ยหรือว่าแต่ก่อนก็ก่อนทำเป็นปุ๋ยเราก็ทิ้งอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรามองว่ามันเป็นการสูญเสียมูลค่าด้วยแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยกับตัววัตถุดิบอันเนี้ยแล้วก็ เราก็เลยต้องการเพิ่มมูลค่าโดยการ เราไปดูมาแล้วก็คือกล้วยระยะที่มันเป็นกล้วยงอมอะไรอย่างเงี้ยครับตัวน้ำตาลอะ ตัวไซรัปกล้วยอะไรเงี้ยมันอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะเราก็เลยมองว่าอย่างนั้นเราต้องการที่จะเอามาทำการแปรรูปให้ได้ตัวน้ำไซรัปจากกล้วยน่ะ ออกมา จริงๆแล้วประโยชน์ก็ที่ไปดูมาก็คือเป็นเรื่องของการแบบกระตุ้นการขับถ่ายเป็นเรื่องของการช่วยในการนอนหลับแล้วก็เป็นการให้พลังงานกับ ผู้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับเราไปมองประโยชน์ตรงนั้นครับประมาณนั้นก็เลยเอามาทำการแปรรูปเราก็ได้ ทดลองทำไม่ใช่ทดลองก็คือสั่งถังขึ้นมาครับแต่ว่าถังของเราอ่ะมันเป็นถังแบบชนิดเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นระบบแก๊สเนาะเป็นถัง2ชั้นครับ มันจะมีช่วงที่เราต้องทำแบบให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นนะครับอาจารย์แล้วก็ ช่วงอุณหภูมิต่ำลงเราตอนนี้เรา control ด้วยคนอยู่ซึ่งจะต้องใช้คนควบคุมตลอดเวลาครับความ ประสิทธิภาพในการทำงานอะไรเงี้ยก็อาจจะสู้แบบอัตโนมัติไม่ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็วิธีการลดความร้อนของอุณหภูมิครับก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับเราก็เลยแบบว่าอยากจะให้อาจารย์มาช่วยดูเรื่องของการ ทำเรื่องของการทำงานของอัตโนมัติของเครื่องนี้เลยดีกว่าครับอย่างเช่นเราต้องการอุณหภูมิ90องศา เครื่องสามารถรันให้เราได้เลย90องศาหรือว่า พอครบเวลาแล้ว90องศาครบเวลาที่กำหนดแล้วเราต้องการให้มัน ลดเหลือ50องศาโดยก็เครื่องเราแค่ไปกดเครื่องแล้วก็ให้เครื่องสามารถทำงานอัตโนมัติได้เลยว่าให้ลงมาที่50องศาได้อะไรเงี้ยครับ ครับก็อันนี้เป็นประเด็นที่1ครับประเด็นที่2ก็คือ เมื่อเครื่องมาทำงานเสร็จแล้วทำการบ่มเสร็จแล้วมันก็จะได้น้ำกล้วยกับเนื้อกล้วยเนี่ยผสมกันนะครับโดยปัญหาจริงๆอันนี้ก็นับเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าใช้เวลาค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็ค่อนข้างใช้ พื้นที่จำกัดและก็ประสิทธิภาพตัวยิวน้ำกล้วยออกมาเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับโดยเราเอาผ้าขาวบางเนาะ มาใส่ตัวน้ำที่มันน้ำกล้วยผสมกับกล้วยเนี่ยที่มันแบบผสมกันแล้วอะเพื่อจะแยกกากกับน้ำออก มันโดยการที่เราเอาผ้าขาวบาง ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ทำการห้อยเหมือนแบบเหมือนน้ำปลาอาจารย์ครับแล้วก็ ให้น้ำมันหยดออกมาซึ่งพอมันครบเวลาเราใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับประมาณสัก2 ชั่วโมงเลยในการทำ กล้วยประมาณแค่70 โลครับ ก็ใช้เวลา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าด้วยแล้วก็สรุปแล้วก็คือได้น้ำออกมาแต่ว่าปรากฏว่าน้ำที่ไอ้กากที่เราแยกออกไปอ่ะยังมีน้ำเนี่ย ที่ผสมอยู่ก็ค่อนข้างเยอะอีกเรามีความรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าอาจารย์เข้ามาช่วยตรงนี้ก็อาจจะทำให้ตัวยิวน้ำเราน่าจะได้เพิ่มมากขึ้นจากเครื่องใดเครื่องหนึ่งหรือวิธีการหนึ่งที่อาจารย์คิดว่าเหมาะสมนะครับอันนี้มี2ประเด็นหลักๆ ที่จะสามารถเพิ่ม
เครื่องแยกไซรัปออกจากเนื้อกล้วยแบบอัตโนมัติ ประกอบไปด้วย ตะแกรงแยกเนื้อกล้วย ถังรับน้ำไซรัป ช่องทางออกน้ำไซรัป ชุดต้นกำลังมอเตอร์และระบบขับเคลื่อน ทางเข้าออกวัตถุดิบ ตู้ควบคุมระบบอัตโนมัติ หลักการทำงานของเครื่องแยกไซรัปออกจากเนื้อกล้วยแบบอัตโนมัติ จะมีมอเตอร์ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล แล้วส่งกำลังไปหมุนตะแกรงเหวี่ยง โดยแยกกากไว้ในตะแกรง แล้วสลัดน้ำออกด้วยความเร็วสูง ตู้ควบคุมอัตโนมัติ จะสามารถตั้งเวลาการทำงานของเครื่องได้ แสดงสถานะการทำงานของเครื่อง และมีระบบป้องกันอันตรายจากภาวะโหลดเกิน
ก็ต้องขอขอบคุณครับกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับที่ ทำโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้อาจารย์เข้ามาดูเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าของตัววัตถุดิบเองเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ชุมชนแล้วก็เกษตรกรด้วยครับ